ครับ วันนี้กลุ่มผมจะนำเสนอบริษัทเถ้าแก่น้อย เชิญรับฟังรับชมได้เลยครับ
ข้อมูลทั่วไปของสถานประกอบการ ชื่อสถานประกอบการ บริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ สิบสองทับหนึ่ง หมู่ สี่ ตำบลหน้าไม้ อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ผลิตภัณฑ์หลัก สาหร่ายแปรรูป มูลค่าการลงทุน ยี่สิบห้า ล้านบาท จำนวนพนักงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ประวัติเจ้าของเถ้าแก่น้อย นายอิทธิพัทธ์ พีระเดชาพันธ์ หรือนายต๊อบ ชื่อเดิม ต่อพงษ์ กุลพงษ์วณิช เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองห้าสองเจ็ด ในครอบครัว ในครอบครัวนักธุรกิจ การศึกษาจบจากศึกษาชั้นอนุบาลและประถม จากโรงเรียนปานพันธ์วิทยา มัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์ เมืองทองธานี และมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย นนทบุรี ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาผู้ประกอบการ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
บริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งก่อตั้งมาเป็นระยะเวลา ห้า ปี และเป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มผลิตสาหร่ายทะเลอบกรอบ ภายใต้ตราสัญลักษณ์เถ้าแก่น้อย ภาพลักษณ์ของเถ้าแก่น้อยคืออาหารว่าง หรือที่เรียกกันว่าขนมขบเคี้ยว ที่ทำมาจากสาหร่ายทะเลที่มีคุณค่าทางอาหารสูง และรสชาติที่แสนอร่อยค่ะ
จุดเริ่มต้นจากตี๋น้อยสู่เถ้าแก่น้อย จากตี๋น้อยที่มีชื่อเล่นว่าต๊อบ หรือคุณอิทธิพัทธ์ กุลพงษ์วณิช ที่มีความสนใจในด้านการค้าขายตั้งแต่เด็ก ทั้งขายของในเกมออนไลน์ จนมาเปิดแฟรนไชส์เกาลัด และด้วยความเป็นอาตี๋ที่มีความชอบในการรับประทานสาหร่าย จนเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ตี๋น้อยคนนี้ก้าวเข้ามาในอุตสาหกรรม อาหารว่างหรือขนมขบเคี้ยว โดยเลือกสาหร่ายเป็นสินค้าหลักในการเข้าสู่ตลาด โดยคุณอิทธิพัทธ์เริ่มก้าวเข้าสู่ตลาดขบเคี้ยว เพราะเห็นถึงช่องว่างของสาหร่ายทะเลอบกรอบ ในตลาดอาหารว่างหรือขนมขบเคี้ยว ที่ยังไม่มีคู่แข่งรายใดมีการผลิตและจำหน่ายอย่างเป็นทางการ หรือมีตราสินค้าหรือแบรนด์ที่คนรู้จักทั่วไป คุณต๊อบจึงเริ่มศึกษาวิธีการและแนวทางในการผลิตสินค้าออกมา จากนั้นจึงมองหาช่องทางในการจำหน่ายค่ะ ทำให้คุณต๊อบเริ่มเข้าหาช่องทางที่มีกระจายอยู่ทั่วประเทศ นั่นคือร้านสะดวกซื้อเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเซเว่นนั่นเอง โดยการเลือกเข้าไปขายในเซเว่นนี้เป็นการประหยัดงบประมาณกว่า ถ้าจะสร้างการรับรู้ด้วยการทำโฆษณาที่ต้องสูญเสียเงินมหาศาล ซึ่งผลตอบรับก็อาจจะยังไม่ได้ตามเป้าที่วางไว้ก็ได้ นอกจากนี้การนำสินค้าเข้าเซเว่นก็จะเป็นการสร้างมาตรฐานตัวสินค้าเถ้าแก่น้อยเองด้วย คุณต๊อบปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆของเถ้าแก่น้อย และสร้างมาตรฐานให้กับสินค้า จนได้มาตรฐานตามที่เซเว่นวางไว้ในการรับสินค้าวางขาย เถ้าแก่น้อยจึงได้สอดแทรกเข้าไปในกลุ่มอาหารว่างหรือขนมขบเคี้ยวในกลุ่มเดียวกันกับมันฝรั่งเลและเทสโต้ ซึ่งทำให้ลูกค้าเกิดความเข้าใจว่าสาหร่ายทะเลอบกรอบของเถ้าแก่น้อยอยู่ในกลุ่มเดียวที่สามารถซื้อรับประทานได้ตลอดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโอกาสสำหรับทานเล่น งานเลี้ยง ปาร์ตี้ อีกทั้งยังเป็นขนมทานเล่นเพื่อสุขภาพอีกด้วย
กลยุทธ์ผู้พิชิตใจผู้บริโภคนะครับหนึ่งกลยุทธ์ที่คุณต๊อบแนะนำมานะครับ ในการเข้าสู่ผ่านทางเซเว่นนะครับ และทำให้เถ้าแก่น้อยนั้นมีวิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้คือหนึ่งกลยุทธ์ป่าล้อมเมือง ซึ่งโดยเปรียบเทียบผู้บริโภคเป็นเมืองส่วนเซเว่นเป็นป่านะครับทำให้ผู้บริโภคนั้นสามารถเข้าถึงตัวได้ง่าย และก็จับจ่ายใช้สอยได้ง่ายนะครับอ่าอีกทั้งเสียแค่ ห้าแสน บาทด้วยในการโฆษณาในการทำลงทุนอันนี้ แล้วก็ทำให้รู้จักมีการทำแพ็กเกจราคาที่ สิบ บาท ซึ่งถ้าสามารถทำให้คนปกติหรือชาวบ้านทั่วไปเนี่ยสามารถมีสิทธิ์ซื้อได้อ่าราคาถูกและก็ประหยัดด้วยนะครับผม เน้นราคาถูกไว้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะใครก็ซื้อได้ และเป็นการลองทาน นอกจากนี้คุณต๊อบยังตั้งชื่อกลยุทธ์ตัวเองอีกด้วยว่าคือ Keep Marketing โดยระยะเวลา สาม เดือนในการตั้งอันนี้นะครับ สโลแกนขาดทุนคือกำไร โอเค จะแบ่งตามอัตราส่วนก็คือ หกสิบ แล้วก็แจกฟรี หกสิบ ได้แจกฟรี สี่สิบ ครับผม จากเถ้าแก่น้อยสู่เถ้าแก่ใหญ่นะครับ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้คือเกิดจากการใช้กลยุทธ์ทางการตลาดที่ไร้รูปแบบนะครับ เป็นการตายตัวของกลยุทธ์แบบกองโจรนะครับ คือการออกแบบสินค้าให้เหมาะสมและทันสมัยกับสถานการณ์ ดังนั้น ถ้าเถ้าแก่น้อยได้ดำเนินการลงทุนในการค้นคว้าและพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องนะครับ เช่นการออกแบบสาหร่าย การอบการไมโครเวฟมาเพื่อทันทันสมัยและก็เพื่อรักษาสุขภาพนะครับอ่าทั้งหมดนี้สามารถตัดสินได้ว่านอกจากมุมมองของทางการตลาดแล้ว ที่แยบยลแล้วทำการวิจัยและพัฒนาสินค้าก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญอีกที่หนึ่งครับผมในการประสบความสำเร็จเช่นนี้ครับผม
สูตรลับการปรุงรสของเถ้าแก่น้อย แน่นอนว่าทุกๆบริษัทต้องมีสูตรลับที่ทำให้ผู้บริโภคติดใจในรสชาติของขนมขบเคี้ยว และแน่นอนว่าก็คงไม่มีใครเปิดเผยถึงสูตรลับนี้ แต่ไม่ใช่กับคุณต๊อบค่ะ คุณต๊อบเปิดเผยด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่า ถ้าเราจะได้ใจกับผู้บริโภคเราต้องเปิดเผย ไม่ปิดบังรายละเอียดต่อผู้บริโภค เพราะว่านี่คือธุรกิจเปิด และสูตรลับของผมก็คือผมจะใส่ความรักที่มี ผมมีต่อสาหร่ายลงไปในทุกๆขั้นตอนของการผลิต สุดท้ายสูตรลับของเถ้าแก่น้อยก็คือ ให้ความรักกับสินค้าเหมือนเป็นแฟนของคุณเอง ดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด และทุ่มเททุกอย่างให้ความรัก เมื่อคนเราทำสิ่งที่เรารักก็จะประสบความสำเร็จค่ะ
วิเคราะห์ สี่ พี ผลิตภัณฑ์ สินค้าเก็บไว้ได้นาน เป็นของที่มีคุณค่าอาหารสูง โปรตีนธาตุเหล็ก แคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ และคนที่ดูแลรูปร่าง สินค้าใช้วิธีการอันทันสมัยเพื่อคงความกรอบและคุณค่าไว้ ราคา กำหนดราคาสินค้าณระดับตลาด กำหนดราคาเท่ากับคู่แข่ง กำหนดราคาเพื่อกระจายกลุ่มผู้บริโภค โดยตั้งราคาเพื่อให้ผู้บริโภคทุกวัยสามารถซื้อได้ สถานที่ที่ซื้อ ช่องทางการจำหน่าย จำหน่ายในตลาดโมเดิร์นเทรด เช่น โลตัส บิ๊กซี ท็อป เจฟฟี่ แฟมิลี่มาร์ท วัตสัน เดอะมอลล์ นอกจากนี้ยังโกอินเตอร์โดยจำหน่ายในประเทศสิงคโปร์ ฮ่องกง มาเก๊า อินโดนีเซีย และขายตรงผ่านอีเมลส่งเสริมการขาย ให้ส่วนลดในการซื้อที่เถ้าแก่น้อยแลนด์ มีการจัดแคมเปญลุ้นชิงโชค
วิเคราะห์ สวอต นะคะ จุดแข็ง บริษัทเถ้าแก่น้อย เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียง พวกผู้บริโภคสามารถจดจำตราสินค้าได้ เถ้าแก่น้อยมีส่วนแบ่งทางการตลาดสูง ผลิตภัณฑ์เถ้าแก่น้อยมีคุณภาพสูง รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ช่องทางการจัดจำหน่าย มีการกระจายสินค้าอยู่หลายช่องทาง ซึ่งมีทั้งร้านสะดวกซื้อ ซุปเปอร์มาร์เก็ต และดิสเคานต์สโตร์ เพื่อทำให้ลูกค้าสามารถซื้อรับประทานได้สะดวก จุดอ่อนนะคะ เถ้าแก่น้อยแลนด์ ที่เป็นหน้าร้านของบริษัทเองยังมีน้อย โอกาส กระแสรักสุขภาพกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นทั่วโลก ตลาดต่างประเทศไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควร มีการส่งออกน้อย อุปสรรคนะคะ คู่แข่งในตลาดเป็นคู่แข่งรายใหญ่ที่มีชื่อเสียง ผู้ขายวัตถุดิบมีอำนาจการต่อรองสูง เนื่องจากสาหร่ายซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักต้องนำเข้า ต้องนำเข้าเพิ่มขึ้น การเพิ่มของมลภาวะ หรือการเกิดภัยธรรมชาติทำให้เกิดการขาดวัตถุดิบค่ะ
Communication Naming การตั้งชื่อเถ้าแก่น้อย ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยม เพราะไม่มีชื่อนี้ในตลาดไทยและตลาดโลก แบรนด์ ตัวโลโก้เถ้าแก่น้อยนั้น ไม่เพียงแต่เป็นมาสคอตเฉยๆ ยังมีการสื่อสารด้าน emotion ของรสชาติสินค้า ทำให้ผู้บริโภครู้สึกใกล้ชิดกับแบรนด์นี้มากขึ้น Product Packshot นั้นถ่ายภาพได้ค่อนข้างน่ากินและเข้าใจง่าย Color มีการให้สีไปตามความชอบของสินค้า Copy ทำได้ดี มีการบ่งบอกคุณลักษณะผลิตภัณฑ์ สาม ประการ หนึ่ง สาหร่ายเราเป็นของญี่ปุ่น สอง สาหร่ายเราเป็นของแท้ของจริง สาม อร่อยได้ง่ายๆ ได้คุณค่าอีกต่างหาก หก Other มีการเว้นให้เห็นฟอยล์บริเวณด้านข้าง โดยการทำเป็นเส้นหยักๆ ให้ดูแตกต่างและน่าสนใจ อีกทั้งด้านหลังบรรจุภัณฑ์โดยรวมก็ทำได้ดีไม่ละเลยจุดเล็กๆ
ปัจจัยที่ทำให้แบรนด์มีคุณค่า Brand Loyalty ความภักดีต่อแบรนด์เถ้าแก่น้อย อยู่ในระดับที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และความรู้สึก กลุ่มลูกค้าของแบรนด์เถ้าแก่น้อย เป็นกลุ่มที่ชื่นชอบแบรนด์เถ้าแก่น้อยอย่างแท้จริง กลุ่มของประสบการณ์ที่ใช้หรือคุณภาพที่ถูกรับรู้อยู่ในระดับที่สูงสุด โดยใช้กลยุทธ์ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์อย่างครบวงจร Brand Awareness ผู้บริโภคจะนึกถึงชื่อแบรนด์เถ้าแก่น้อย เป็นชื่อแรกเมื่อถูกถามถึงแบรนด์สาหร่าย แบรนด์เถ้าแก่น้อยได้สร้างแบรนด์ด้วยการนำสัญลักษณ์หรือมาสคอตเถ้าแก่น้อยการ์ตูนที่มีลักษณะเด่นโดยบุคลิกที่สดใสร่าเริง สะท้อนให้เห็นถึงบุคลิกภาพขององค์กรที่รักความสนุกสนานท้าทาย Perceived Quality แบรนด์เถ้าแก่น้อยใช้ความเข้าใจในความต้องการของผู้บริโภคในการผลิต ผลิตภัณฑ์ออกมาให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยตัวสินค้านั้นก็จะมีรสชาติหลากหลาย ขนาดเพื่อเป็นการเจาะกลุ่มเป้าหมายย่อยๆ ลงไปอีก Association แบรนด์เถ้าแก่น้อยมีเอกลักษณ์หลายอย่างที่จะทำให้ผู้บริโภคสามารถเชื่อมโยงกลับมายังแบรนด์เถ้าแก่น้อยได้ โดยเอกลักษณ์แบรนด์ของเถ้าแก่น้อยนั้น ก็คือบรรจุภัณฑ์ที่ดูทันสมัยสะดุดตา รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
กลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ